สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราไปอยู่เกมที่มีชื่อว่า Card Game with Karin นั่นเองนะครับผมเป็นเกี่ยวกับเอ่อวิดีโอเกม อาร์ พี จี Maker นะครับที่เล่นได้ทั้งบน พี ซี แล้วก็ Android เลยนั่นเองนะครับใครสนใจอยากลองเล่นก็เกมนี้ก็อยู่ด้านล่างคำอธิบายนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยครับจากที่ดูเอ่อตัวอย่างเกมมาเนี่ยเหมือนว่าจะเป็นการแบบว่าดวลการ์ดในมือนะครับเป็นแบบเกมไพ่นะครับถ้าเราเอ่อชนะเธอเรื่อยๆเนี่ยเธอยอมทำตามต่างๆเราไปเรื่อยเช่นจุ๊บเราจูบเราแล้วก็หอมแก้มเราแล้วก็ไปจนกระทั่งมีอะไรกับเรานั่นเองนะครับเวลานั้นเป็นการตกลงกันระหว่างการเล่นเกมนั่นเองนะครับซึ่ง เกมนี้ที่เราเห็นอยู่ในเป็นภาษาไทยเนี่ยผมได้ทำเอ่อใช้โปรแกรม เอ็ม ทู ในการแปลภาษาให้เป็นภาษาไทยอย่างนี้นั่นเองนะครับใครต้องการแบบให้เป็นภาษาไทยอย่างนี้ก็คือไปโหลดได้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปวิดีโอที่ผมทำเอาไว้ให้ไปดูได้เลยนะครับอยู่ในช่อง Master Game Head นั่นเองนะครับผมได้ทำคลิปวิดีโอลงไว้แล้วให้แล้วนั่นเองนะครับวิธีการสอนติดตั้งแล้วก็วิธีการใช้นั่นเองนะครับใช้ใช่สำหรับเกม อาร์ พี จี Maker เท่านั้นนั่นเองนะครับบน พี ซี นะครับของมือถือก็เอ่อใครที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะของมือถือจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็ใช้แอปแปลภาษาที่ผมแนะนำไปให้อันนั้นก็ได้นั่นเองครับแต่ต้องกดแปลทีละครั้งทีละครั้งนะครับผมโอเคในหน้าของตัวเกมนี้ก็มีให้เลือกคำว่าตัวเลือกนะสามารถ บี จี เอ็ม แล้วก็เสียงต่างๆก็ปรับได้นั่นเองนะครับโอเคเรามาเล่นกันต่อเลยด้วยกันนะครับไปลุยกันเลยเออกดเล่นเลยครับ คำอธิบายการดำเนินในเรื่องนะครับอือฮึโดยพื้นฐานแล้วเกมนี้ควบคุมด้วยเมาส์นะฮะ โอเคกด เอฟ สี่ เพื่อเปลี่ยนเป็นหน้าจอเต็มแล้วกด เอฟ ห้า เพื่อกลับไปที่เอ่อหน้าหลักของล็อบบี้นั่นเองนะครับ ข้ามข้อความโดยการกดปุ่ม S นะครับแล้วก็หรือให้มันเลื่อนอัตโนมัติด้วยการปุ่ม A โอเคคลิกค้างไว้เพื่อ คลิกค้างไว้เพื่อเพิ่มความเร็วนะครับคลิกขวาเพื่อซ่อนข้อความโอเค อ่าข้าม โอ พี ไหมหรือห้ามบินนี่คืออะไรก็คือห้ามห้ามห้ามข้าม โอ พี ของในเรื่องไปนั่นแหละครับ โอ พี มันแปลเป็นบินเฉยเลย อ่ะ มาดูซิว่าเป็นยังไงบ้างครับ โอเค ฉันว่างจังเลยแฮะ ฉันอาศัยอยู่ที่นั่นตั้งแต่ยังเด็กแล้วและเป็นทิวทัศน์ของเมืองในท้องถิ่นที่ฉันเบื่อที่จะเห็นจนเกินกว่าที่ฉันคิดแล้ว ไม่สะดวกเหมือนอยู่ในชนบทเลยแต่เมื่อเวลาผ่านไปประชาชนค่อยๆลดลงและเป็นเมืองที่น่าคิดถึง ส่วนฉันก็แค่เดินเล่นในเมืองโดยไม่ได้กินข้าวเช้าเลย อ่าสรุปขอสรุปอย่างนี้นะเหมือนกันนะคือพระเอกมันไปเดินเล่นนอกบ้านเนี่ยครับที่พระเอกเนี่ยมันอยู่แต่ในบ้านนานมากแล้วจนไม่ได้ออกไปไหนจนสุขภาพร่างกายมันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับมันเลยเลิกที่จะออกไปข้างนอกบ้านนะเพื่อออกกำลังกายเดินแบบว่าสบายๆออกกำลังกายบ้างสูดบรรยากาศนะครับระหว่างที่มันเดินไปเดินมาเนี่ยมันก็ไปบังเอิญเจอกับไพ่ไพ่ดึงที่ตกอยู่เป็นกองไพ่นะครับที่ยังดูใหม่แล้วก็ถูกแบบว่ายังไม่ถูกแกะออกมาเลยนะครับปกติคนโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่เก็บของประหลาดๆหรือของบนพื้นเนี่ยเอากลับบ้านนะครับแต่นี่พระเอกมันอยากจะลองเล่นอยากจะลองเล่นจริงนะครับมันก็เลยหยิบมาแล้วก็เอากลับบ้านมาด้วยนั่นเองนะเพื่อที่จะเล่นสักหน่อยนั่นเองนะครับผมโอเคอันนี้พระเอกก็มาถึงบ้านแล้วนี่นะครับ ใช่ ฉันมีคู่ต่อสู้ที่สมบูรณ์แบบอยู่ที่บ้านแล้วล่ะ นั่นนายเหรอ เอ่อ อันนี้เป็นข้อความของคิรินเหรอ นี่จะเป็นเธอเนี่ยฮะ อ๋อ แปลว่าคิริน ชื่อเกมนะชื่อคิริน ผมอ่านว่าการินเฉยเลย เออ นั่นนายเหรอ ทำไมเดินกลับมาเร็วจังเลยอ่ะ ลืมอะไรอย่างนั้นเหรอ คิรินนี่ไม่แน่ใจเป็น เป็นอะไร ทำไมถึงมีเขาตรงกลางด้วย เป็น เป็นปีศาจแต่ได้ดูจากทรงและหูก็นั่นด้วยอ่ะ เป็นน้องสาวเหรอหรือเพื่อน หรือเป็นแฟน อ๋อ ประมาณง่ายๆว่าคือเธอเนี่ยเป็นสาวใช้นะที่ถูกมาปฏิบัติงานที่บ้านของเรานะครับ ซึ่งแต่สาวใช้แต่ละคนเนี่ยจะถูกจะกระจายกันไปแต่ละบ้านเพื่อไม่ให้มาดูแลเราหรือมาดูแลนี้เพื่อปฏิบัติงานนั่นเองนะครับ อ่าใช่ใช่แล้วเธอเนี่ยก็คือมาอยู่กับเรานั่นเองครับแม้ว่าเธอจะมีข้อบกพร่องบางอย่างบ้างหรืออาจจะทำอะไรไม่เรียบร้อยบ้างเนี่ยแต่เธอก็ยังเป็นสาวน้อยที่น่ารักแล้วก็คุ้มที่เราจะมาอยู่กับเรานั่นเองนะครับ ประมาณนั้นพี่เอกจะสื่อเนาะ เลขที่ท้ายที่สุดฉันเดินไม่เก่ง ฉันคิดว่าฉันจะเล่นเกมไพ่นี้กับเธอสักหน่อยนะ อ่า มันเรียกว่า <laughs> มันแปลว่ายีราฟเฉยเลยไพ่นี้ นานๆทีจะทำก็ไม่เป็นไรหรอกนะ มันคงไม่ใช่เกมที่ลามกอะไรใช่ไหม ไม่ไม่ไม่ฉันคิดว่าเกมอันนี้มันเป็นแค่เกมธรรมดานะ วันนี้เหมือนว่าจะเป็นที่นิยมมากด้วยนะ มันเป็นเกมไพ่ใช่หรือเปล่า มันไม่ผิดปกติใช่ไหม แค่เล่นแค่เราสองคนน่ะ ใช่แล้วล่ะ ฉันยังไม่เข้าใจกฎอะไรมันมากนักหรอก ฉันเลยคิดว่าน่าจะดีที่สุดถ้าเราได้ลองเล่นมันนะนะ เอาละ นี่คือ โอเค ฉันแสดงการ์ดเกมมือมือสักครู่จากกระเป๋าของฉันนะครับ อย่างเงียบเกี่ยวกับสิ่งที่คุณเพิ่งหยิบมาจากริมถนน โอเค หยิบไพ่ขึ้นมานะครับ ปึ๊บ อ่า มันเป็นเกมที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ ฉันน่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ฉันก็ไม่คุ้นเคยเลยอ่ะ เหมือนเธอจะไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่านี่ เอาละ งั้นเรามาลงมือเล่นกันเลยดีกว่า ฉันหมดเวลากับเครื่องซักผ้าแล้วแหละ เอาละ งั้นมาเริ่มเล่นกันเลย ฉันไม่มีทางรู้เลยในช่วงเวลานั้น ฉันไม่เคยคิดเลยว่าการ์ดเกมนี่เป็นการ์ดเกมลามกต้องคำสาป เอาแล้วว่าแล้วไม่ใช่การ์ดเกมธรรมดาครับผม โอเค นี่มันก็นานมาแล้วนะที่ฉันไม่เล่นแบบนี้นะ แต่ฉันจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ ฉันประมาทนิดหน่อยแฮะ เอาละ เรามาตรวจสอบกฎกันอีกหน่อยซะดีกว่า โอ้ แจกไพ่ทีละใบ และไพ่ที่มีแต้มสูงกว่าจะเป็นผู้ชนะ นี่ครับ หมายความว่าฝ่ายตรงข้ามมีการ์ดที่ไม่ได้อยู่ในมือของคุณด้วยนั่นเองนะครับ แจกไพ่แปดใบต่อคนจนกว่าจะหมดนะครับ อืม เออเดี๋ยวผมจะสรุปในเรื่องของการเล่นเกมนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมจริงๆผมอัดเนี่ยมันค่อนข้างอัดนานแล้วก็แปลได้แบบว่านานด้วยนะกว่าจะแปลเสร็จนั่นเองนะครับ ก็คือง่ายๆคือเราต้องสังเกตที่ด้านซ้ายบนนะครับ รอบแรกนะจะมีทั้งหมดสีชมพูเหลืองแล้วก็ม่วงนั่นเองครับ เราต้องเลือกการ์ดให้ตรงกับสีครับที่มันขึ้นแสดงอยู่ด้านซ้ายบนนั่นเองนะครับ สมมุติว่าเรามีการ์ดที่เป็นสีชมพูอย่างเงี้ยแล้วเรามีเลขเก้าใช่ไหมครับ เราก็ต้องออกสีชมพูที่เป็นเลขเก้านะครับตามที่มันบอกอยู่ซ้ายบนนี่ครับ แล้วส่วนเลขข้างล่างที่เป็นบวกสามอะไรเงี้ย ก็คือว่ามันจะบวกเพิ่มอีกบวกสามนั่นเองนะครับ ก็อย่างเช่นสมมติว่าเราลงเลขเก้าไปอย่างเงี้ย แล้วข้างล่างมีบวกสามก็จะกลายเป็นสิบสองนั่นเองนะครับ แล้วถ้าบวกก็ตรงสีสีมันตรงกับข้างบนซ้ายบนเองก็จะบวกอีกสามก็กลายเป็นสิบห้านั่นเองนะครับ ไพ่ไปนั้นก็คือลงไปเนี่ยก็ได้สิบห้าแต้มนั่นเองนะครับ วิธีที่ชนะของเกมนี้ก็คือเราต้องได้เลขให้มากกว่าน้องคิรินนั่นเองนะครับ ถ้ามุดเราชนะเอ่อมากกว่าคิรินก็คือเราชนะหนึ่งรอบนั่นเองนะครับ ส่วนคะแนนจะมีอยู่ด้านซ้ายล่างนะครับก็จะเขียนอยู่ว่า เอ่อแห่งชัยชนะเนี่ยด้านซ้ายจะเป็นของเรานะครับ ส่วนด้านขวาจะเป็นของคิรินนั่นเองนะครับ ถ้าเราได้มากกว่าเนี่ยจนจบ turn นึงเนี่ยแบบว่าลงไพ่ทั้งหมดในมือเราหมดไปแล้วเนี่ยแล้วเราได้คะแนนที่มากกว่าด้านซ้ายล่างที่ชอบชนะเนี่ยที่มากกว่าเราก็จะได้ชนะไปรอบแรกนั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้มีทั้งหมดทั้งมวลสองรอบนะมีรอบหนึ่งกับรอบสองนั่นเองนะครับ ถ้าเราแพ้รอบแรกไปแล้วเนี่ยรอบสองก็จะเล่นได้ต่อแต่ถ้าเราแพ้สองรอบติดต่อกันนะครับ เกมก็จะทำการจบนั่นเองครับ ก็คือเหมือนว่าไพ่ตัวนี้มันจะหมดคำสาปทันทีนั่นเองนะ เพราะไพ่ตัวนี้มันเป็นคำสาปเนี่ย ถ้าเราเล่นชนะเนี่ยน้องคนที่เราเล่นด้วยเนี่ยน้องคิรินเนี่ยก็จะเกิดมีอารมณ์มากขึ้น แล้วก็จะเริ่มมีแบบว่าเออมีเหมือนมีอะไรเขาเรียกว่าอารมณ์ทางเพศที่สูงขึ้นเนี่ยพอแบบว่าเราชนะนั่นเองนะครับ น้องก็ยอมทำอะไรกับเรานั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเราแบบว่าไม่ชนะเลยทั้งสองแมตช์เนี่ยน้องก็จะไม่มีอารมณ์อะไรสุดท้ายเราน้องก็ชนะอย่างเดียวนั่นเองนะเราก็สงสัยว่าเอ๊ะ เราแบบว่าเรารังแกเขาหรือเปล่าหรือพี่อ่อนให้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ สุดท้ายแล้วคือเล่นได้สองรอบปุ๊บนางก็จะไปเออซักเสื้อผ้าต่อนั่นเอง เพราะว่าเครื่องซักผ้าก็จะซักเสร็จพอดี นางก็จะไปตากเสื้อผ้าต่อนั่นเองครับ พอหลังจากตากเสื้อผ้าเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะกลับมาเล่นรอบนึงเผอิญว่า ไพ่ใบนั้นมันก็หายไปแล้วนั่นเองครับอยู่ก็หายไปเลยนะครับสักพักพอถามนางว่าไพ่อยู่ไหนนางก็บอกไม่รู้นะครับ พอเวลาผ่านไปนะครับเราก็ลืมไปแล้วว่าไพ่ใบนี้เราเคยเก็บมาหรือเคยเล่นนั่นเองนะครับ เหมือนกับว่ามันไม่เคยมีตัวตนตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองนะครับ เฮ้ยทำไมผมได้ห้าวะเนี่ยเฮ้ย เอ๊ะ เฮ้ยชนะแล้วนี่ เย้ ได้สู้ชนะสักที คือถ้าเราออกสีตามข้างบนที่มันบอกเนี่ย คือมันจะได้บวกสามเพิ่มนั่นเองนะครับ แล้วผมก็มันต้องสุ่มไพ่อะไพ่มันจะสุ่มทุกรอบเว้ย เราก็ต้องแบบว่ามันขึ้นอยู่กับดวงว่าเราจะได้ไพ่เยอะมากแค่ไหน อย่างเมื่อกี้ผมมีการ์ดใบหนึ่งแค่ใบเดียวนะ แล้วก็มีบวกเยอะด้วย แล้วก็มีแบบว่าเลขห้าขึ้นไปเยอะมาก ก็เลยชนะเธอได้นะครับ แล้วก็อยู่ที่สุ่มด้วยว่าเธอเนี่ยได้การ์ดอะไรนะครับ ตอนแรกเธอได้ดูได้แบบเลขน้อยมาก ผมก็เลยชนะ สุดแล้วขึ้นอยู่ที่ดวงนะครับ แล้วเราก็เลือกการ์ดให้ถูกแค่นั้นพอ ใช่ใช่มันเป็นการแข่งขันที่ดีงามมากเลยสนุกมากเลยล่ะ อ่าฉันเห็นด้วย คริซังทำไมหน้าตาแดงจังเลยอ่ะเธอโอเคหรือเปล่า ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายน่ะแล้วก็ อย่าอย่างนั้นเหรอ ทางนั้นฉันก็อยากจะมีอยู่ฉันก็อยากจะมีเซ็ก เซ็กฮะว่าไงนะ ที่เรียนผิดไปหรือเปล่าเซ็กฮะคิรินจังรู้เรื่องนี้ยังไงอ่ะ เธอแน่ใจอย่างนั้นเหรอว่า ไอจีบีของเธอมันเริ่มร้อนขึ้นมาน่ะ ฉันไม่ได้ยินเธอพูดผิดไปใช่ไหม ถ้าฉันชนะเกมนี้แล้วก็จะอาจจะได้รางวัล เออ เธอพูดนะครับว่าถ้าชนะเกมนี้เธออาจจะให้รางวัลนะครับ ในหัวของฉันเริ่มหัวเราะออกมาแล้วสิ รอบยังมีรอบที่สามอีกเหรอ ชิบหายกูได้ชนะไหมเนี่ยรอบนี้ โอ้ยเลขสูงอยู่ โอเคบวกเจ็ดไปเลยเจ็ดบวกสามก็เยอะอยู่สิบ โอเค ชนะหนึ่งเลยครับแล้วก็อันนี้ อ่ะเอาเจ็ดไปเลย โอเคนำสองแล้วฮะ ต่อไปสี่อันนี้เอาเป็นเลขเลขเลขเก้าไปก่อนแล้วกัน โอเคบวกสามเท่ากันแต่ก็เราก็ได้ครับ ต่อไปสีชมพูแล้วไม่มีเอาเราออกแปดไปก่อนก็ได้ครับแปดไอ้สีเขียวเนี่ยเหมือนแทนทุกสีมั้งน่าจะใช่ โอ้ไม่ได้ครับเขามากกว่าเหรอน่าจะเข้ากัน เอ่อสีเหลืองอ่ะห้า โอเคเราชนะครับรอบนี้ เอาแปดเมื่อกี้เราชนะเหรอ นึกว่าเราแพ้ ต่อไปอันนี้ก็เอาเจ็ดไปเลย เจ็ดบวกสาม โอเคชนะนะครับเพราะเราไปได้สิบเมื่อกี้นางแค่เก้านะครับโอเคต่อไปนี้เราก็ลุ้นดวงเลยครับเราแพ้สองรอบไม่เป็นไรรอบนี้ โอเค เราหมดแล้วตอนนี้เราก็ต้องโยนเกมไป อ่าชนะเรียบร้อย อยากดูตอนจบแบบไหนสิ่งที่คุณไม่เห็นจะถูกบันทึกไว้ในความทรงจำของคุณด้วยอ๋อ โอเคอันนี้คือสิ้นสุดการรับแสงกับสิ้นสุดความปรารถนาที่แท้จริงกับสิ้นสุดความปรารถนาในการผลิต อ่า อีหยังวะนี่ ไม่รู้ครับเอาเลือกอันที่สามแล้วกัน ผลิตผลิตอะไรไม่รู้ เก้า พี อ่ะเราได้ดูกันนะครับอึ๊บ นายชนะแล้วนายท่านชนะแล้ว นายท่านคุณอยากเล่นต่ออีกหน่อยไหมคราวนี้มาอีกเกมหนึ่ง น่าตื่นเต้นจังเลยแฮะวันนี้ไม่อยากผิดปกติกับคิรินซัง แน่นอนเราควรจะทำยังไงต่อไปล่ะคราวนี้เป็นเครื่องเกมด้วยไหม มามีเซ็กกันเถอะอะ อะฮะ เออด้วยความยินดีฉันรู้ว่าคิรินซังไม่ใช่ผู้หญิงประเภทที่จะเข้าหาโดยตรงแบบนี้ นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันรู้ว่า ฉันต้องตอบโดยไม่ลังเล ไม่ไม่จริงๆแล้วฉันเดาว่าฉันแค่ต้องการ เอ่อทำไอ้นั่นนะครับ แต่ก็เป็นการที่ดีที่สุดที่จะทำกับเธอนั่นเองนะครับ ฉันมีความสุขยังไงล่ะวันนี้จริงๆฉันอยากจะทำอะไรทะลึ่งกับนายท่านมากเลย โอเคงั้นก็เริ่มมีอะไรกันเลยแล้วกันนะครับเออถอดเสื้อผ้าแล้ว โอ้โหจังหวะนี้ใครอยากจะดูก็เซ็นเซอร์นะครับอยากดูก็ทวิตเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับก็ นั่นเลยครับนี่หมดความทรงจำดูซิ อ่าโอเคก็ได้นี่ครับมีฉากสองฉากที่ยังไม่ได้ปลดล็อกแล้วก็มีฉากตรงกลางอีกนะครับที่ยังไม่ได้เปิดเนี่ยครับผมโอเค โอเคครับผมก็บันทึกไว้ก่อนแล้วกันไว้มาเล่นต่อแล้วกันนี่ครับอืมกับระหว่างแบบที่มีและไม่มีบทสนทนานะครับ โอเค สำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้ด้วยกันนะครับสำหรับคิรินนะครับก็ใครชอบวิดีโอนี้กดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ วิดีโอหน้าจะเป็นเราไปเราติดตามรับชมด้วยนะครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมว่าท่านสนุกกันบ๊ายบายนะครับผม หวังว่าท่านจะชนะคิรินได้นะครับ
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไป เพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป